วัฒนธรรมการทำงานในประเทศญี่ปุ่นที่แปลกๆลุยและอดทนอย่างเดียว แล้วจะทำให้เราก้าวหน้าในการทำงานที่ญี่ปุ่น มันไม่ใช่นะ มันยังมีวัฒนธรรมการทำงานในประเทศญี่ปุ่นที่ทุกคนต้องรู้ถ้าอยากก้าวหน้าในญี่ปุ่นนะครับ การทำงานกับผมฮาร์ดี้หนุ่มใต้แดนปลาดิบ วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ วัฒนธรรมการทำงานในประเทศญี่ปุ่นที่แปลกๆ ที่คนชาวต่างชาติแบบเรายากที่จะเข้าใจแต่จำเป็นที่จะต้องเข้าใจเพื่อความก้าวหน้าในการทำงานนะครับ อาจจะมีมากกว่านี้นะครับ แต่ที่ผมรวบรวมมาและก็เป็นสิ่งที่ทุกคนจำเป็นจะต้องรับรู้และก็เข้าใจ ผมรวบรวมมาได้ก็คือ 9 วัฒนธรรมครับผม 9 วัฒนธรรมการทำงานในประเทศญี่ปุ่นที่ทุกคนต้องรู้ถ้าอยากก้าวหน้าในญี่ปุ่นนะครับ การทำงานในญี่ปุ่นไม่ว่าเราจะเป็นคนเก่งขยัน ลุยและอดทนอย่างเดียว แล้วจะทำให้เราก้าวหน้าในการทำงานที่ญี่ปุ่น มันไม่ใช่นะ มันยังมีองค์ประกอบอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องเข้าใจนั่นคือวัฒนธรรมในการทำงานของญี่ปุ่น ที่เมื่อลองถามชาวต่างชาติและประสบการณ์ตรง ผมก็ลิสต์เหตุผลเหล่านี้ที่ชาวต่างชาติมักไม่เข้าใจกับแนวคิดการทำงานของคนญี่ปุ่น แต่เพื่อความอยู่รอดและความก้าวหน้าในประเทศญี่ปุ่นทำให้ผมต้องนำประสบการณ์เหล่านี้มาบอกต่อเพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับทุกคนทั้งที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นแล้วและกำลังที่จะย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ในประเทศนี้ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันข้อที่1เลยครับ ข้อที่1ก็คือการสื่อสารกับชาวญี่ปุ่น มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยุ่งยากจริงๆนะครับ หากคุณไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นเลย และจำเป็นจะต้องสื่อสารกับคนญี่ปุ่นในที่ทำงาน ยิ่งถ้าต้องสื่อสารกับผู้ที่มีอายุมาก แล้วเราก็พอพูดภาษาอังกฤษไปตอบกลับมาเป็นภาษาญี่ปุ่นเฉยแบบนี้แน่นอนว่าเขาฟังเราไม่รู้เรื่องใช่ไหมครับ ปัญหานี้เป็นปัญหาการศึกษาระดับชาติของญี่ปุ่น และกำลังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ อย่างไรก็ดี ตอนนี้ก็เริ่มมีการรณรงค์ให้มีการเรียนการสอนภาษาอังกฤษทั้งในสถานศึกษาและที่ทำงานรวมทั้งคอร์สการฝึกภาษารวมทั้งนักเรียนแลกเปลี่ยนที่มีมากขึ้น มาพักใหญ่แล้ว และในอนาคตนั้นเราก็หวังนะครับ ได้แค่หวังเอาไว้กำแพงทางภาษาก็คงจะบางลงบ้างก็ยังดีสำหรับคนที่พูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ จะได้มีทางเลือกในอนาคตมากขึ้นนะครับ ตรงจุดนี้ทุกคนควรหัดพูดภาษาญี่ปุ่นให้ได้ด้วยตัวเอง จะดีที่สุดถ้าตั้งใจจะมาอยู่หรือมาทำงานที่ญี่ปุ่น เพราะภาษาอังกฤษที่เรียนในโรงเรียนสอนหรือในคลาสสอนส่วนมากมักจะใช้แค่สำหรับการทำข้อสอบ และมักจะเอามาใช้จริงกันไม่ค่อยได้ คล้ายๆที่โรงเรียนของเมืองไทยเลยครับ เหมือนกันแหละ ถึงแม้เอามาใช้ก็จะเป็นภาษาอังกฤษแบบญี่ปุ่น พอจะเข้าใจไหมครับ แบบ มันเป็นปุดปุดโปโปอย่างเช่น sleep ก็เป็น sleep credit card ก็เป็น クレジットカードอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่ ขาดความคล่องตัวและรู้สึกอึดอัดและก็ลำบากมาก ถ้าหากว่าไม่สามารถสื่อสารภาษาญี่ปุ่นได้ เวลาอยู่ในญี่ปุ่นนะครับ และเวลาใช้ภาษาญี่ปุ่นในที่ทำงาน ก็จำเป็นจะต้องใช้เคโกะก็คือใช้สำนวนคำสุภาพกับผู้อาวุโสหรือกับเพื่อนใหม่ในตอนแรกๆนะครับ โดยเฉพาะกับผู้ที่อาวุโสกว่า ถ้าไม่ใช้เคโกะถ้าไม่ใช้คำสุภาพ บางคนอาจจะโกรธเราขึ้นหน้าขึ้นตาเลยนะครับทำให้ไม่ได้รับความสนับสนุนจากผู้อาวุโสในที่ทำงาน และเวลาเกิดปัญหาอะไรบางครั้งเขาจะไม่ยื่นมือเข้ามาช่วย แต่ว่าไปแล้ว first impression สำคัญมากนะครับ ต้องรักษาให้ได้นะครับ ตรงจุดนี้ไปตอนข้อที่2ครับ ก็คือการทำงานล่วงเวลา เป็นอะไรที่ผมไม่ค่อยชิน
อะไรที่ผมไม่ค่อยชิน
และฝืนความรู้สึกมากๆกับการทำ OT เพราะผมเป็นพวกที่รีบทำให้เสร็จแล้วก็รีบกลับเป็นที่รู้กันดีว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ขึ้นชื่อว่าทำงานหนักต้องทำ OT เยอะและบางทีไม่ใช่ยุ่งจริงๆ แต่ก็แกล้งทำว่าเป็นยุ่งเพื่อให้เจ้าของบริษัทที่หัวโบราณเห็นว่าเราทุ่มเทกับบริษัท แต่จริงๆมันเป็นการทำงานที่ไม่มีประสิทธิภาพมากกว่า เพราะที่จริงถ้าเกิดว่ารีบทำงานให้เสร็จให้ทันตามเวลาที่กำหนดเอาไว้ มันก็สามารถทำได้อยู่แล้ว ส่วนไอ้กรณีที่ยุ่งจริงๆ ทำไม่ทันจริงๆ อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งและบริษัทส่วนมาก มันจะเป็นสไตล์นี้คือสไตล์แนวหัวโบราณ โดยส่วนมากเลยครับ แต่ก็มีแบบแนวหัวสมัยใหม่ด้วยเหมือนกันนะครับ แต่น้อยมากใครที่เคยทำงานกับบริษัทญี่ปุ่น แม้แต่ในไทยเองก็ตาม จะรู้ว่าคนญี่ปุ่นไม่ค่อยเลิกงานตามปกติเท่าไหร่ บ้างก็1 ทุ่ม2 ทุ่มหรือใครหนักหนักๆก็เลยไปอีก ในเหตุผลที่ฟังดูแปลกๆ ก็คือกลับไม่ได้ เพราะที่ทำงานที่ญี่ปุ่นโดยมากหากหัวหน้าคุณยังไม่กลับ คุณก็ห้ามกลับไม่ใช่เป็นกฎบริษัทนะครับ แต่เป็นเหมือนธรรมเนียมไปแล้ว นั่นคือทำนานทำหนักก็คือ stay long hard work อีกเหตุผลหนึ่งก็คืองานล้นมือ เพราะการแบ่งเวลาในการทำงานนั้นไม่มีประสิทธิภาพดีพอ อาจจะเป็นเหมือนกันทุกประเทศ โดยเฉพาะพนักงานขายทั้งหลายกว่าจะกลับจากหาลูกค้าก็เย็นแล้ว แต่ยังไม่ได้ส่งเมล ไม่ได้ส่งใบเสนอราคาอะไรอีกจิปาถะ และที่สำคัญมีแค่บริษัทบางบริษัทเท่านั้นที่จ่าย OT
บริษัทเท่านั้นที่จ่ายโอ
และบริษัทโดยมากมักจะไม่จ่าย OT ครับ เวลาสมัครงานเนี่ยต้องสอบถามให้เรียบร้อยนะเกี่ยวกับเรื่องนี้ 3 ครับ ให้สิทธิ์กับความอาวุโสเป็นสิ่งสำคัญครับที่ญี่ปุ่น น่าจะเรียกว่าเป็นค่าธรรมเนียมของชาวเอเชียที่ถือเรื่องการมีกาลเทศะในการทำงานและถือความอาวุโส โดยมากจะเน้นที่อายุคนมากกว่าอายุงาน นี่ถือเป็นเรื่องที่ดี ดังที่สุภาษิตอาบน้ำร้อนมาก่อน มักจะใช้ได้ผลเสมอ แต่ที่ญี่ปุ่นนั้นไม่ใช่แค่อายุอาวุโสเท่านั้น แต่ลำดับอาวุโสในที่ทำงานมันเป็นอะไรที่ฝังรากลึกและมีผลกระทบมากกว่ากับประเทศอื่นๆเลยทีเดียว โดยเฉพาะบริษัทเก่าๆที่ยังไม่ได้รับการปรับปรุงรูปแบบบริหารสักที เรียกได้ว่าคุณอย่าหวังที่จะได้เลื่อนขั้นหากมีคนที่อายุงานมากกว่าคุณยังค้ำคอคุณอยู่ แม้จะทำผลงานดีเท่าไหร่ก็ตาม คนญี่ปุ่นถือว่าพนักงานนั้นทำเพื่อบริษัทเป็นอันดับแรก ซึ่งอาจต่างจากฝรั่งที่มักจะทำเพื่อผลประโยชน์ร่วมและเรื่องการจ้างงานตลอดชีวิตก็คือ lifetime employment ที่เป็นธรรมเนียมของบริษัทญี่ปุ่น อย่างไรก็ตาม ในปัจจุบันสถานการณ์ได้เริ่มเปลี่ยนไปในทิศทางโลกมากขึ้น เมื่อคนรุ่นใหม่มาแทนที่คนหัวโบราณ และค่านิยมการทำงานแบบเดิมๆเริ่มไม่นิยมในหมู่คนรุ่นใหม่ แต่ก็ยังคงต้องทำใจเอาไว้เลยนะครับว่าบริษัทส่วนมากในญี่ปุ่นจะเป็นแนวหัวโบราณนะครับ 4 ครับผมงานเลี้ยงหลังเลิกงานนะครับโนมิไคมันคืองานเลี้ยงกินดื่มหลังเลิกงานที่ขึ้นชื่อของญี่ปุ่น จริงๆแล้วแม้แต่คนญี่ปุ่นเองที่ผมเคยสอบถามก็ไม่มีใครอยากจะไปมันสักคน แต่ก็ยังเป็นอะไรที่เลี่ยงไม่ได้หากคุณต้องทำงานที่ญี่ปุ่น ตอนมาใหม่ๆ ผมเคยปฏิเสธเจ้าของบริษัทก็คือซาโจคือท่านชวนผมไปกินข้าวที่บ้าน2 ครั้ง ผมบอกที่บ้านผมเตรียมกับข้าวอะไรเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ผมไปกับท่านไม่ได้ทำให้ผมเกือบพลาดดีที่เพื่อนผมที่เป็นคนญี่ปุ่นตอนนั้น ยืนอยู่ข้างๆผมได้บอกผมว่าปฏิเสธแบบนั้นไม่ได้ เดี๋ยวซาโจ้โกรธอย่าทำแบบนั้น เดี๋ยวมันจะไม่ดีกับหน้าที่การงานของเราต่อไปนะครับ ให้ระวังนะครับ แต่นอกจากซาโจ้จะชวนเป็นการส่วนตัวแล้ว โดยหลักๆแล้วสมาชิกคือคนในที่ทำงาน ซึ่งรวมไปถึงหัวหน้าในแผนกและเพื่อนร่วมงาน จุดประสงค์ของมันก็คือเพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลในที่ทำงาน เพื่อให้มาปรับทุกข์หรือให้เสนอแนะจุดต่างๆ คนญี่ปุ่นโดยเฉพาะพนักงานที่อาวุโสน้อยกว่า มักจะถือโอกาสนี้ในการพูดเรื่องต่างๆ ที่ตนเองติดใจให้หัวหน้ารับรู้ ซึ่ง บางทีก็เมากันจนพูดไม่รู้เรื่องเลยครับ แต่ดูเหมือนเหตุผลของมันบางครั้งที่ไม่ได้มีเหตุผลอะไร ก็จัดงานก็เพราะคนชวนนี่แหละที่แค่อยากกินดื่มให้หายเครียด หายเหนื่อยจากแรงกดดันที่ทำงานมา ไม่เพียงเท่านี้งานเลี้ยงนั้นมักจะมีทั้งก๊อก2ก๊อก3หรือคาราโอเกะตามมาเรียกได้ว่าเอากันจนถึงเวลารถไฟเที่ยวสุดท้ายกันเลยครับกว่าจะได้กลับ ซึ่งเรื่องโนมิไคนี่เป็นอะไรที่คนต่างชาติส่วนหนึ่งยากจะรับได้ เพราะการกินเลี้ยงนั้นมันต้องไปกินกับเพื่อนฝูงหรือคนสนิทที่เราอยากไป ไม่ใช่ไปกับหัวหน้าหรือคนในแผนก เฉพาะญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีธรรมเนียมเยอะมาก แล้วก็มีข้อควรระวังตลอดเวลา เวลาออกไปร่วมงานสังสรรค์ก็คือ คุณต้องดูคนรอบข้างด้วยนะครับว่าเขาทำกันอย่างไร อย่ารีบยกน้ำหรืออะไรขึ้นมาดื่มก่อน จนกว่าจะมีการบอกให้ดื่มหรือว่ายกแก้วชน ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่ากำไปซะก่อนนะครับ เขาจะถือมากๆนะส่วนแล้วก็เรื่องการนั่งหัวโต๊ะท้ายโต๊ะด้วยตำแหน่งที่นั่งอะไรพวกนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ต้องดูด้วยนะครับ อย่านั่งหัวโต๊ะนะครับ เพราะจะเป็นที่นั่งของพวกหัวหน้าหรือเจ้าของบริษัท และคุณต้องพยายามช่วยเติมน้ำหรือเติมข้าวอะไรเหล่านี้ด้วย และเวลากินข้าวเสร็จก็ต้องพูดขอบคุณอย่างเป็นทางการอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าไปส่งขึ้นรถ เรายืนส่งรถเล่นออกไป เขาก็หันกลับมามองเรา เราก็โบกมือสวยๆแบบสไตล์นางแบบ เราก็ยิ้มล่ำลากันจนวินาทีสุดท้ายครับ ถ้าเราสามารถทำได้แบบนี้นะครับ มันจะเป็นการแสดงให้เห็นว่าพวกเราเป็นคนที่รู้จักกาลเทศะ และก็มันอาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมไม่ค่อยอยากไป ก็เพราะว่ามันไม่สนุกมันค่อนข้างจะกดดันและเครียดนิดหน่อย ต้องระวังตัวเยอะ และไม่เป็นกันเอง แต่อย่างไรก็ตามให้ทุกคนระวังข้อผิดพลาดเหล่านี้ด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งการไปบ่อยๆ หลายครั้งตลอดสัปดาห์ทำให้กลับบ้านดึก และไม่มีเวลาให้ลูกเต้าเหล่ากอครอบครัว จนเกิดเป็นปัญหาภายในครอบครัวตามมาได้ครับ หวังว่าทุกคนชอบคลิปนี้ ถ้าเป็นประโยชน์โปรดกดแชร์ให้กับคนที่คุณรัก ส่วนใน EP ที่ 2 ถ้าใครอยากรู้หรืออยากติดตามตอนต่อไปใน EP ที่ 2 ตอนจบจะมีเนื้อหาสาระเข้มข้นแค่ไหน กรุณากด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำ EP ที่ 2 ให้ผมหน่อยนะครับ ผมขออีกแค่ 300 Subscribe นะครับ เพราะผมมีความตั้งใจที่จะทำคู่มือและเทคนิคในการเอาตัวรอดในญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นการเอาตัวรอดในการทำงานในประเทศญี่ปุ่น การเอาตัวรอดเวลาโดนแกล้งในที่ทำงาน และก็เทคนิคการใช้ชีวิตในประเทศญี่ปุ่นให้ราบรื่น แต่ผมกลัวว่ามันจะไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนอยากรู้และสิ่งที่ทำให้ผมรู้ว่าทุกคนอยากรู้หรือไม่ก็คือ การกด Subscribe ให้ผมใน YouTube Channel ผมขอแค่ 300 Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หวังว่าเราได้เจอกันต่อใน EP ที่ 2 ตอนจบและในเรื่องคู่มือการใช้ชีวิตในญี่ปุ่นให้ราบรื่น แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ